ผมไม่ใช่คนเก่ง ไม่ได้มีเพื่อนเยอะ แต่มีเสียงหนึ่งในหัว ที่มันดังทุกครั้งที่ผมอยู่กับระนาด บางทีผมก็สงสัย ซ้อมไปเพื่ออะไรในเมื่อไม่มีใครฟัง แต่ผมรู้ ถ้าไม่ตี มันจะเงียบ และฝันของผมจะเงียบตลอดไป
นายเราเห็นนายเครียดเรื่องวิชาดนตรีอะ
ใช่
เรามีตัวช่วยนะ ทำให้สมองนายโล่งเลย
ในวันที่รู้สึกไร้ค่า เสียงในหัวมันเงียบมาก จนลืมไปว่าผมเคยมีฝัน ผมเลือกกอดฝันไว้ แทนที่จะปล่อยให้มันเงียบเพราะยาบ้า แค่เชื่อในเสียงของตัวเอง มันก็พาผมกลับมาได้